อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ รายการปลูกรักปลูกศรัทธาจะพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะคุยกันนะคะในเรื่องของการปลูกรัก ถามว่าปลูกให้กับใครบ้างก็คน สองคนก่อนนะคุณพ่อคุณแม่แล้วเราก็จะส่งผ่านความรักมาให้กับคุณลูกเมื่อคุณลูกมีความรักคุณลูกก็จะมีความอบอุ่นแล้วอยากรู้อยากเรียนจนกระทั่งเกิดความศรัทธาในอันอิสลามวิธีง่ายๆที่คุณพ่อทำก็คือคุณลูกคลอดมาคุณพ่ออาจารย์ให้ที่หูขวานะคะ แล้วก็อิกอมัตหูซ้ายคุณลูกก็ชื่นใจว่านี่คือเสียงของคุณพ่อและเริ่มจะจำได้จำได้ในที่นี้หมายถึงถ้าคุณพ่อพูดซ้ำทุกวันคุณลูกก็จะอ้อคุ้นเลยเสียงนี้เป็นเสียงคุณพ่อนะดังนั้นคุณพ่อต้องพูดกับคุณลูกทุกวันนะคะถึงแม้คุณลูกจะอยู่ในเบาะอุแวอุแวยังพูดไม่ได้ก็พูดบอกรักคุณลูกได้ได้ว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณลูกก็อาจจะกระพริบตาขยับตัวกระดิกแขนกระดิกขานะรับรู้เสียงของคุณพ่อ ค่ะวันนี้ก็มีคลิปวิดีโอของคุณแม่แล้วก็คุณลูกวัยอนุบาลที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็น ในเรื่องของการแสดงออกโต้ตอบกันระหว่างคุณแม่กับคุณลูกแล้วก็นี่คือพัฒนาการที่เกิดขึ้นในเด็กวัยอนุบาลแล้วก็มีการดูแลจากคุณแม่ระหว่างการดูแลเราก็จะมีข้อสงสัยเนื่องจากเรามีความปรารถนาอยากให้ลูกเราเติบโตเป็นคนดีแต่สิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเราก็เอ๊ะใช่หรือเปล่านะดิฉันในฐานะเป็นนักจิตวิทยาคลินิกก็จะให้คำถามให้คำตอบกับคุณผู้ชมตามที่คุณผู้ชมถามมาแล้วก็มีคุณผู้ชมถามมาในเรื่องของการที่คุณลูกวัยอนุบาลเนี่ยชอบทำตามเพื่อนเลียนแบบเพื่อนจะทำอย่างไรดีแล้วก็คุณแม่ครอบครัววัยอนุบาลครอบครัวนี้ก็มีประสบการณ์ตรงนี้เหมือนกันค่ะเรามาติดตามชมกันนะคะว่าคุณแม่กับคุณลูกเขาเป็นกันอย่างไรบ้างค่ะเชิญชมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวธันธีระฮาเยียแวค่ะ เป็นแม่ของเด็กชายฟิดเดานะคะ น้องก็มีเรื่องเป็นห่วงน้องคือน้องเนี่ยเขาจะเขาจะซนนะคะ แล้วก็ซนมากเวลาไปโรงเรียนเนี่ยกลับมาก็จะมีรอยแผลนู่นนี่นั่นตลอดเพราะปีนคุณครูก็คอยโทรมาบอกว่าเนี่ยน้องล้มอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยวัยของเด็กผู้ชายนะคะ ใช่ แล้วก็น้องก็ แล้วก็แกจะชอบแกจะชอบสัตว์มากอีกอย่างหนึ่งต้องคอยระวัง เจอแมวเจออะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยแกจะแกจะวิ่งตามแกไม่ค่อยกลัวว่าแมวจะข่วนที่ตัวแมวนี่โดนข่วนบ่อยมากกันนะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เราจะเห็นเลยนะคะว่าในความซนของ
ก็อยากจะถามคุณหมอนะคะ ถามอาจารย์นะคะเกี่ยวกับว่าน้องอะนะคะเขาจะก้าวร้าวนิดนึงแล้วเขาก็
คุณหนู นะ แม้กระทั่งอยู่กับคุณแม่คุณแม่จับเธอมากอด
เขาจะก้าวร้าวเขาจะไม่ค่อยฟังอะค่ะเหมือนกับว่าเขาเขาจะไหนน้องมองมองทางนี้สิลูกทางนี้นี่นี่นะนี่คือธรรมชาติเขาจะไม่
แต่ว่าคุณหนูเอง ก็ยังซุกซนอยู่นะ
ไม่ค่อยตามเท่าไหร่ลูก อ่ะได้ครับเอานั่งตรงนี้นั่งใกล้ๆกันนะตรงนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็
เขาจะก้าวร้าวนะคะว่าเราจะแก้ไขยังไงบ้างที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม้ไม่อยากจะตีเขาอะนะคะแล้วก็ข้อที่สองก็คือว่าเขาจะชอบมีพฤติกรรมเลียนแบบอะนะเวลาเขาไปเล่นกับเด็กๆเด็กโตหรือว่าอะไรเงี้ยคือเด็กโตทำอะไรแปลกๆมาเนี่ยเขาจะเลียนแบบเอามาทำกับเราให้เราเห็นอะไรเงี้ยค่ะคือชอบตามทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือข้อที่สามก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับละหมาดอะนะคะเวลาเราละหมาดอะไรเงี้ยค่ะเขาจะไม่ค่อยชอบทำตามทำตามมากแล้วก็เล่นแล้วก็ไม่ค่อยสนใจมันเกี่ยวกับเรื่องสมาธิของเด็กด้วยหรือเปล่าคะไม่แน่ใจว่าเด็กวัยสามขวบครึ่งเนี่ยเขาจะเขาจะทำตามได้แล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากถามอาจารย์นิดนึงค่ะ
เป็น ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
คุณแม่ฟาดิละกับคุณลูกฟิดดาวนะได้มาพูดคุยบอกเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพัฒนาการในวัยเด็กอนุบาลว่าเขามีพัฒนาการอย่างไรบ้างเราจะเห็นน้องฟิดดาวนะวิ่งนะไล่จับแม้กระทั่งแมวที่วิ่งเข้ามาแต่คุณแม่ฟาดิละด้วยความรักลูกมานี่เลยลูกก็มานะลูกบอกไม่เอาแล้วแม่หนูจะนั่งตรงนี้แม่ก็ว่าเอาได้เลยลูกนั่งตรงนี้อันนี้เป็นความอบอุ่นเป็นความรักที่คุณแม่ให้กับคุณลูกคุณลูกก็เรียนรู้นะคะว่านี่คือแม่รักหนูนะคำถามของคุณแม่ฟาดิละ คำถามหนึ่งในหนึ่งในสามคำถามคุณผู้ชมจำได้นะคะที่ชมรายการนี้มาโดยตลอด ครอบครัวคุณแม่ฟาดิละก็ได้มาพบกับคุณผู้ชมไปเมื่อครั้งก่อนนู้นแล้วก็ยังมีคำถามที่ยังค้างอยู่รวมทั้งคำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามาก็คือเมื่อลูกวัยอนุบาลไปโรงเรียนแล้วไปเลียนแบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยจะทำยังไงบ้างเพราะว่าพฤติกรรมที่เลียนแบบมานี่ก็มีแปลกๆหลายรูปแบบเหมือนกัน เรามาดูกันนะคะว่าคุณหนูวัยอนุบาลพัฒนาการเขาเนี่ยเป็นคนช่างสำรวจแล้วก็รับรู้ว่าเขาเนี่ยชอบหรือไม่ชอบอะไรบ้างเขาจะสำรวจเลยนะคะว่าท่าทีที่เขาแสดงออกเนี่ยทำออกไปแล้วเนี่ยแม่จะตอบโต้ว่าอย่างไรแล้วเมื่อเขาก้าวออกจากบ้านไปโรงเรียนแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายนะเพื่อนเขาก็นั่งเล่นกัน คุณลูกก็จะต้องอยากเข้าไปเล่นเหมือนเพื่อนแต่สิ่งที่ลูกจะต้องทำให้เหมือนเพื่อนเพื่อให้ได้เล่นไม่ว่าจะเป็นคำพูด วิธีการเขาก็เข้าไปเนี่ยทำตามตรงนั้นนี่คือการคล้อยตามเพื่อการปรับตัวเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแปลกแล้วก็เหงาว้าเหวไม่มีคนคบด้วยดังนั้นเด็กๆจะบอกเสมอว่าหนูชอบอับบาสเพราะว่าอับบาสเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับหนูเวลาหนูเล่นเขาก็เล่นด้วยเวลาหนูเดินไปกินข้าวเขาก็ไปกับหนูเห็นหรือยังว่าเด็กอยากมีเพื่อนไปไหนด้วยกันแล้วเมื่อเขา รับรู้ว่าทำแบบนี้เพื่อนชอบเขาก็จะทำนั่นคือการทำตามเลียนแบบเพราะนั้นการเลียนแบบการคล้อยตามก็เพื่อให้เกิดการยอมรับอันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการนะคะนอกจากเราต้องการอะไรบ้างอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องอำนวยความสะดวกแล้วยังได้รับการยอมรับนั่นคือสิ่งที่มนุษย์อยากได้เด็กอนุบาลก็อยากได้ค่ะเลยเป็นเหตุทำให้เขาเนี่ยคล้อยตามแล้วเมื่อเขาคล้อยตามทำตามเลียนแบบกลับมาที่บ้านเราเห็นพฤติกรรมคุณลูกไม่น่ารักเช่นคำพูดหยาบนะเราต้องบอกกับคุณลูกทันทีนะคะว่าลูกจ๋านะบ้านเรา ไม่พูดคำนี้นะแล้วลูกก็จะบอกว่าเพื่อนหนูยังพูดเลยบอกว่าอันนั้นเพื่อนหนูไม่ใช่ลูกแม่แต่ลูกแม่ต้องพูดเพราะเนื่องจากอัลเลาะห์สั่งไว้นะลูกแม้กระทั่งพูดเสียงดังอัลเลาะห์บอกว่าพูดเสียงดังเป็นเสียงที่น่าเกลียดเหมือนเสียงร้องของลา ถ้าพูดคำหยาบยิ่งอัลเลาะห์โกรธนะเพราะเราขอดุอาจากอัลเลาะห์นะว่ากอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลีนไม่ใช่ทางของผู้ที่อัลเลาะห์โกรธไม่ใช่ทางของผู้ที่หลงผิดที่หนูอ่านในละหมาดคุณลูกก็จะคุ้นชินแล้วก็เริ่มเข้าใจรับรู้นะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ถูกแล้วก็อัลเลาะห์จะไม่รักอัลเลาะห์จะโกรธแล้วแม่ก็ไม่ชอบนะแม่ก็จะบอกว่าบ้านเราต้องพูดเพราะๆดังนั้นเกิดจากใครคะก็คุณพ่อคุณแม่อีกนะคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยนะเวลาพูดลูกต้องพูดเพราะๆแล้วก็เวลาเดินเราก็บอกว่าอย่าก้าวกว้างเดินพอประมาณนะนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณลูกเริ่มเข้าใจว่าการที่เขาจะไปเลียนแบบที่ไม่น่ารักเขาจะต้องแก้ไขแล้วก็สิ่งที่สำคัญคุณแม่ต้องชื่นชมให้คุณลูกมีความภูมิใจว่าอาดัมอ่าฟิดดาวฟิดดาวเป็นลูกที่ดีสำหรับแม่เป็นคนดีของอัลเลาะห์ตะอาลานะลูกเพราะนั้นหนูต้อง อ่าทำอะไรบ้างเวลาที่ลูกบอกว่าหนูต้องละหมาดหนูต้องอ่านอัลกุรอานเราบอกโอ้โหหนูเป็นคนดีคนเก่งเราก็ชื่นชมทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่รักเขาแล้วถ้าเขาเดินไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเอ่อเหมือนไม่ต้อนรับในบางครั้งเขาก็บอกไม่เป็นไรที่บ้านเรามีแม่รักเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขเราอยู่แบบนี้ได้นี่คือสิ่งที่เริ่มก่อเกิดเป็นลักษณะนิสัยดังนั้นการที่จะป้องกันไม่ให้คุณลูกเนี่ยเลียนแบบสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับบ้านก็คือหนึ่งคุณแม่ต้องให้เวลาอบรมเลี้ยงดูด้วยอัลกุรอานและแบบอย่างของท่านรอซูลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับประทานอาหารการแต่งตัวการเข้านอน หรือว่าการทำละหมาดที่คุณแม่บอกเอ๊ะจะทำยังไงเธออยู่ไม่นิ่งเธอซุกซนอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะคะคุณแม่ต้องตามน้องฟิดดาวไปเรื่อยๆว่าอาการซนอยู่ไม่นิ่งหกล้มมีอุบัติเหตุบ่อยถ้ายังเป็นอยู่คุณแม่ก็ต้องพาไปหาคุณหมอเพื่อคุณหมอจะให้ยาหรือให้การดูแลรักษาในเรื่องของสมาธิบกพร่องหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามดูแล้วก็พาไปพบคุณหมอด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณลูกมีสมาธิบกพร่องเนี่ยโอกาสที่เขาจะทำตามคนอื่นก็ง่ายกว่าเด็กที่มีสมาธิดีแล้วก็วิธีฝึกสมาธิง่ายๆนะคุณแม่ก็ ฝึกเขาในเรื่องของการทำละหมาดอย่างที่ดิฉันเคยบอกกับหลายๆท่านไปนะเช่นเวลายกมืออันไหนลูกยกมือมือถึงไหนแล้วถึงไหนคุณลูกบอกถึงหูถึงหูแล้วเนี่ยนะอันไหนเอาลงมือถึงกันหรือยังฝึกให้เขาได้รับรู้แล้วก็มีสมาธิ แล้วก็ควบคุมตัวเองได้ไม่ทำปุ๊กติ๊กดุกดิกนะเขาต้องยกถึงหูหรือยังลูกต้องถึงต้องถึงถึงหรือยังเอาลงกอดอกนะนี่คือการฝึกให้เขาเนี่ยควบคุมตัวเขาเองว่าเขาต้องทำให้ช้าด้วยการรับรู้ความรู้สึกดีๆแล้วเราก็ชื่นชมว่าลูกเก่งมากนะอาจจะมีการโอบกอดหอมแก้มนั่นคือรางวัลที่สำคัญยิ่งทำให้เขารู้สึกเขามีคุณค่าเนี่ยเขาเป็นคนสำคัญสรุปแล้วในเรื่องของการป้องกันการคล้อยตามพฤติกรรมที่ไม่น่ารักก็คือหนึ่งในเรื่องของการให้ความรักเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิดคำว่าใกล้ชิดนี้ไม่ใช่ว่าช่วยทุกอย่างไม่ใช่นะคะใกล้ชิดด้วยเวลาที่มีคุณภาพแล้วคอยบอกคอยดูกันอะไรที่ไม่เหมาะสมก็บอกกันนะแล้วก็วิธีการก็คือตามตามแบบของท่านนบีได้ทำไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนต้องแบบไหนรับประทานอาหารแบบไหนลูกต้องใช้มือขวานะลูกใช้มือซ้ายไม่ได้นะหรือว่าทำละหมาด ลูกจะต้องทำแบบไหนยกมือไหนถึงหูหรือยังนี่คือสิ่งที่มากำกับ ให้เขาเนี่ยมีสมาธิได้มากขึ้น เราก็สามารถทำได้ทุกครอบครัวนะคะแต่ต้องให้ความรักถึงจะปลูกศรัทธาให้คุณลูกมีอีหม่านที่เข้มแข็งแล้วก็มีบุคลิกที่สง่างามตามแบบอย่างของท่านรอซูลเดี๋ยวพักสักครู่เรามาดูกันต่อนะคะว่าครอบครัวที่สองเขาจะให้ข้อคิดหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรที่เหมือนเราหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
ห้องอาหารนางพญารับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ บริการท่านด้วยอาหารนานาชนิด ทั้งในแบบอาหารไทย จีน อาหรับ และยุโรป ตั้งอยู่ซอยเพชรบุรี เจ็ด ติดมัสยิดดารุลอามาน โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า ห้า โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า ห้า
ยิ่งใหญ่ครั้งแรกของเมืองไทย กับงานมหกรรมฮาลาลกรุงเทพ Bangkok ฮาลาล สองพันสิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ลานพลาซ่า สนามกีฬาหัวหมาก กินช็อปเที่ยวแบบฮาลาลได้ง่ายๆ แล้วพบกัน Bangkok ฮาลาล สองพันสิบสาม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สินค้าทุกชิ้นรับประกันคุณภาพ เพราะผมนำเข้ามาด้วยตัวผมเอง มีพกบัตรรุสลันเซ็นเตอร์ ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า ห้า แปด เก้า
The blue sky is blue like blue bubble gum, but it prays to Allah, it prays to Allah, and like the flavor of the blue sky and the bubble gum won't last. We've got to thank Allah before our chances go past.
I don't wanna be a grown-up like the grown-ups I have seen, 'cause the grown-ups I have seen don't seem to have much fun. They don't get down on the floor enough to pray or play with toys. When I'm a grown-up, I won't wanna be one. Now if I lived back at the time of the Prophet, I know that he would be different. I just know he'd find the time and I would make him something special, like some paper planes or something. I could race those planes with him or get a camelback ride. The blue sky is blue like blue bubble gum, but it prays to Allah.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะนุมาพาทุกๆท่านมาที่บ้านของคุณสมรก้านทอง และที่เรานั่งกันอยู่นี้นะคะก็คือสวนไร่หญ้าที่บ้านของคุณสมรก้านทองค่ะเดี๋ยวเรามาเจอบุคคลท่านหนึ่งซึ่งสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมุสสลามเป็นไงคะหนูมามาพบคุณแม่น้ำหมอนเป็นไงคะตอนนี้
อึ้งเลยค่ะถามก่อนค่ะอายุเท่าไหร่คะโตคะ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองปีท่านผู้ชมเชื่อไหมนุมายังอึ้งนะหมอน
ค่ะ
เดินเป็นกิโลกิโลเลย
อ่าใช่เพราะคุณแม่เนี่ยน้ำหมอนภูมิใจมากเพราะว่าก่อนคุณแม่นี่เดินไม่ได้เป็นโรคหัวใจแล้วก็ไขข้อไม่ดีนะคะแต่พอมาทานเรดมอสเนี่ยคุณแม่เดินได้ดีมากเลยหนูมา
ค่ะ อืม คล่องแคล่วต้องบอกว่าสาวๆอย่างเราแพ้เลยนะคะแปลว่าต้องมีเคล็ดลับเคล็ดลับมียังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่ทานยังไงคะ ทานเช้าสองเม็ด แล้วก็ ตอนนอนอีกสองเม็ดอ่า
เรดมอสเนี่ยโต๊ะทานก่อนนอนสองเม็ดตื่นเช้ามาอีกสองเม็ดและสำหรับท่านใดที่อยากมีสุขภาพดีอย่างโต๊ะหรือหนุ่มๆสาวๆที่ต้องยอมแพ้โต๊ะแล้วไม่ได้นะคะซื้อเรดมอสประทานรับประกันสุขภาพของคุณดีแน่นอนแต่สำหรับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ยะตีมทีวีขอเสนอฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีสารประกอบของฟอสเฟต ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส คาร์โบไฮเดรต ไขมัน สารเบต้าแคโรทีน สารต้านมะเร็ง และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งท่านรอซูลได้กล่าวไว้ว่าจำเป็นสำหรับท่านทั้งหลาย คือฮับบะตุสเซาดะห์เพราะแท้จริงมันเป็นยาบำบัดทุกโรค เว้นแต่ความตาย รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม
อายุเรามันก็เยอะแล้วจะอยู่เฉยๆมันก็น่าเบื่อลองหยิบนู่นหยิบเนี่ยทำไปพอทำรู้สึกมันปวดเมื่อยไปทั้งตัวโรคภัยไข้เจ็บนึกจะมามันก็มาก็มีฮับบัตุนซอดานี่แหละที่กินเป็นประจำมันก็ดีกับสุขภาพของเรา
ทำงานอะนะมันก็มันก็เหนื่อยมันก็เพลียงานลูกค้าบางคนมันก็เร่งพอเร่งปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องอดนอนต้องเร่งทำให้เสร็จอดนอนแล้วมันก็เพลียเพลียแล้วมันก็มึนมันก็หมดแรงพอกินอะบะตุสดาเข้าไปเนี่ยมันก็หายเพลียอาการมันดีขึ้นเยอะช่วยได้เยอะ อัลฮัมดุลิลละ
บำรุงสุขภาพเรา
สามกระปุกพันซื้อไปเถอะช่วยเหลือเด็กกำพร้าด้วย
คุ้ม
โทรหาเราตอนนี้ ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สามหนึ่งเก้าเก้า หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ
น้ำดื่มศรัทธา น้ำแห่งการให้ คือน้ำใจของผู้ศรัทธาสู่ลูกกำพร้า ซื้อน้ำดื่มศรัทธาวันนี้กับยาตีมทีวีเพื่อสร้างชีวิตที่ดีให้กับลูกกำพร้า โทร ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สามหนึ่งเก้าเก้า
หากคุณกำลังมองหาอะไรที่สะดวก รวดเร็ว ง่าย ไม่ยุ่งยาก ต้องนี่ Magic Bullet เครื่องปั่นอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารประเภทใด Magic Bullet ช่วยคุณได้ เพียงแค่ใส่สิ่งที่คุณจะปั่นลงไป ปิดฝา แล้วก็กดเบาๆ ภายในเวลา สิบ วินาทีเท่านั้น การเก็บทำความสะอาดก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก และยังมีคุณสมบัติทนทานกับความร้อนอีกด้วย Magic Bullet หนึ่งชุด ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย สั่งซื้อโทร ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สามหนึ่งเก้าเก้า เลือกชีวิตง่ายๆ เลือกใช้ Magic Bullet
ลูกชิ้น เอ็ม อาร์ ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้ สุดยอดแห่งความอร่อย สดสะอาด ปราศจากสารบอแรกซ์
Family Life Magazine ทำด้วยใจ มอบให้แด่ครอบครัวเยาวชนและสังคม สมัครสมาชิกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮุสนาบุ๊ก ดอท คอม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สี่ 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 เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สี่ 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 เจ็ด
สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกยะตีมทีวีเท่านั้น เพียงท่านสมัครสมาชิกกับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวีวันนี้ รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อสินค้าของทางสถานีโทรทัศน์ยะตีมทีวี และรับ gift voucher หรือสินค้าที่ระลึกจากยะตีมทีวี สอง รับส่วนลดทันทีกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงถือบัตรสมาชิกยะตีมทีวี รายได้จากการสมัครสมาชิก เป็นกองทุนในการผลิตยะตีมทีวี เพื่อการเผยแผ่อิสลาม ร่วมสมัครสมาชิกยะตีมทีวีวันนี้ สมาชิกเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งปี หนึ่งพันสองร้อย บาท สมัครสมาชิกยะตีมทีวี โอนเงินผ่านธนาคารกรุงเทพ สาขาลาดพร้าว เก้าสิบเก้า ชื่อบัญชีมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า เลขบัญชี หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ประเภทบัญชีกระแสรายวัน ติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง หก สอง สิทธิพิเศษที่ไม่ควรพลาดสำหรับสมาชิกยะตีมทีวี
ค่ะเรามาพบกันต่อนะคะในช่วงที่สองในเรื่องของปลูกรักปลูกศรัทธากับคุณแม่วัย อนุบาลก็คือคุณลูกวัยอนุบาลนะไม่ใช่คุณแม่วัยอนุบาล คุณแม่ยูฮันนะกับคุณน้องนาดีมแล้วก็ยังมีน้องสาวเล็กๆอีกหนึ่งคนนะน้องนาดีมอยู่อนุบาลหนึ่งอายุสี่ขวบกับคุณน้องผู้หญิงอายุประมาณสักสองขวบ แล้วเขาก็มีความใกล้ชิดแล้วก็เขารับรู้ถึงการที่มีน้องใหม่ซึ่งเรียนรู้กันเรื่อยๆมาจนสองขวบปีแล้วล่ะนะเพราะนั้นสองปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ยูฮันนะจะรู้สึกได้นะว่าการที่มีลูกสองคนเนี่ยเหนื่อยมากแล้วเราจะต้องให้ความเป็นธรรมที่เราเน้นย้ำว่าความยุติธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะให้กับคุณลูกเพราะว่าถ้าเราไม่ให้ความยุติธรรมกับลูกจะเป็นเหตุทำให้ลูกมีลักษณะบุคลิกที่ไม่น่ารักเช่นอิจฉา นะก้าวร้าวหรือเศร้าหมองเรามาดูกันนะคะว่าคุณแม่ยูฮันนะกับน้องนารีมเขามีพัฒนาการการเรียนรู้กันอย่างไรบ้างจนถึงอายุสี่ขวบแล้วก็มีคุณน้องสาวอายุสองขวบด้วยค่ะเชิญชมค่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนะคะ ชื่อยูฮานะเย็นประสิทธิ์ค่ะ เป็นครูอนุบาลสอนที่โรงเรียนมูลนิธิธรรมานุสรณ์ศูนย์พัฒนาเด็กชุมชนราชพัฒนานะคะ ค่ะ ก็เป็นคุณแม่ของเด็กชายนาดีมนะคะ เย็นประสิทธิ์ค่ะ น้องสี่ขวบแล้วนะคะ เรียนอยู่อนุบาลหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่อนุบาลหนึ่ง สิ่งที่เป็นห่วงน้องในช่วงปฐมวัยช่วงนี้นะคะ ก็คือ ห่วงในเรื่องการ ดูทีวีของน้องอะค่ะ ซึ่งคุณแม่สังเกตเห็นน้องเขาเนี่ย คือเวลาดูทีวีก็คือเขาจะจ้อง แล้วก็ สนใจแต่ทีวีอย่างเดียว จะไม่สนใจสิ่งรอบข้างนะคะ ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง แล้วก็เวลาทานข้าวอะค่ะ เวลาทานข้าวน้องก็จะจะดูแต่ทีวีนะคะ ซึ่งแล้วก็คุณพ่อบางครั้งเราคุยกันแล้วบางครั้งเขาไม่เข้าใจ ก็จะเปิดทีวีไปด้วย ดูโทรทัศน์ไปด้วย แล้วน้องเขาเนี่ยก็จะดูจ้องเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ทาน แล้วก็จะทานนานมากแบบถึงก็จะมีปัญหากันนะคะ เวลาดูทีวีอะนะคะ ให้เวลาดูทานข้าวอะนะคะ โอ้ย
โอ้ย <laughs> หิวหรือเปล่าคะ
ไม่ได้แล้วเนี่ย เขางอแงค่ะ
หิวหรือเปล่าคะงั้นฝากถามอะไรอาจารย์คะ
อ่าอันนี้
ค่ะ
ก็เรียนถามคุณเรียนถามอาจารย์นะคะว่า เรามีวิธีการมีข้อสังเกตไหมคะว่าถ้าเราจะสังเกตพฤติกรรมของลูกว่าน้องเขาว่าค่อนข้างอยู่ในข่ายอยู่ในข่ายสมาธิสั้นไหมอะนะคะ เราจะมีมีสิ่งที่เราสังเกตได้อย่างไร แล้วก็ ถามอีกเรื่องนึงค่ะว่าอย่างเงี้ยเขามีน้องมีน้องเนี่ยค่ะ เวลาเขาเขาจะชอบแย่งกันหรืออะไรเงี้ยเราจะจะทำยังไงให้เขาฝึกฝนยังไงให้ให้เขาเป็นพี่ชายที่เสียสละให้น้องอะค่ะ
ค่ะอัลฮัมดุลิลละค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าคุณแม่ยูฮันนากับน้องนาดีมเป็นความรักที่ต้องอดทน เนื่องจากมีคุณน้องเข้ามาแย่งพื้นที่ ปกติคุณน้องนาดีมบอกอยู่คนเดียวเต็มอ้อมแขนของแม่ แต่ตอนนี้เราจะเห็นนะคุณน้องสาวมายึดพื้นที่บนตักแม่เลยนะ แล้วก็บังนาดีมต้องไปอยู่ข้างๆลำตัวคุณแม่ เพราะนั้นการที่ถูก แย่งพื้นที่ก็ทำให้น้องนาดีมรู้สึกได้เหมือนกันนะคะว่าจากเดิมเป็นหนึ่งแล้วก็มีสองและความเป็นพี่คำถามที่คุณแม่ถามว่าทำอย่างไรดีให้พี่เนี่ยเสียสละให้กับน้องไม่แย่งของ อันนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหลายครอบครัว คุณผู้ชมที่ชมรายการก็จะเอ่อเห็นด้วยนะคะว่าเออคล้ายๆบ้านเราเหมือนกัน ลูกดิฉันก็เป็นค่ะนะและเราก็จะบอกว่าพี่นะพี่ยอมให้ของอันนี้น้องหรือเปล่าแปลว่าอะไรคะต้องขออนุญาตคุณพี่ก่อนนะไม่ใช่พี่ให้น้องไปนะน้องอย่างเล็กอยู่โอ้โหมันเป็นความเสียใจนะคะเดิมเนี่ยฉันก็เป็นหนึ่งเดียวอย่าลืมว่าพี่เนี่ยหนึ่งลูกคนแรก หลานคนแรกได้รับการยอมรับโอ้โหใครๆก็มาโอบกอดเยอะแยะมากมายก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นของฉันคนเดียวแต่พอมีคุณน้องปั๊บคุณน้องแย่งพื้นที่ไปเพราะนั้นคุณแม่ ในเมื่อเรียกเขาเป็นบังนาดีมคุณแม่ต้องให้เกียรติพี่ก่อนเพื่อที่จะให้คุณน้องเนี่ยเรียนรู้ว่าน้องน้องต้องขออนุญาตบังก่อนนะลูกถ้าบังเขาไม่ให้หนูเอาไม่ได้แต่แม่ก็ต้องมีทางเลือกให้คุณน้องว่านี่ไงแม่ก็ยังมีอะไรอีกเยอะแยะหนูมาตรงนี้สิมานี่สินะเพื่อให้คุณน้องเรียนรู้ว่าไม่ใช่อยากได้แล้วตะกุยมาแล้วพี่ก็รู้สึกว่าอะไรอ่ะหนูถูกดึงหนูถูกกระชากหนูถูกแย่งไม่ใช่ถูกแบ่งนะคะจากเดิมเนี่ยบังจะรู้สึกว่าถูกแย่งแล้วเรากำลังให้เขาเนี่ยเรียนรู้จากการถูกแย่งเป็นถูกแบ่งแล้วคุณลูกก็จะมีการแบ่งปันให้กันได้ง่ายขึ้นเพราะนั้นจากแย่งมาแบ่งนี้คุณแม่ต้องให้กำลังใจคุณลูกอย่างมากนั่นก็คือความรักจนกระทั่งคุณลูกมีความศรัทธาว่าอ๋อเวลาที่เขาแบ่งให้น้องแล้วเนี่ยเขารู้สึกดีนะก็เริ่มมาจากคุณแม่อีกแหละค่ะต้องอดทนมากๆเลยนะแล้วก็ให้เกียรติคุณพี่ด้วยกติกาก็คือหนึ่ง เมื่อเรามีของสองชิ้นเราบอกว่าแม่เตรียมมาให้บังกับน้องอันนี้เป็นข้อตกลงนะแต่บังบอกว่าไม่ได้จะทั้งหมดนะเราก็บอกบังนะเรารักคนที่ให้ความเป็นธรรมนะลูกเดี๋ยวเราต้องไปรับโทษจากอัลเลาะห์นะถ้าเราเอาเปรียบคนอื่นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามให้เขาได้เรียนรู้ถ้าเขาไม่ยอมอีกทำไงคะก็ ปลอบใจบังนะบังเอานี้ก่อนนะอันนี้ให้น้องแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยมะจะหาของที่บังชอบเพราะนั้นอะไรคะคุณแม่ต้องรู้เลยว่าพี่ชอบอะไรบ้างต้องหาให้เจอนะพอพี่ชอบแล้วแม่ก็ซื้อของที่พี่ชอบมาให้ทำให้พี่รู้สึกว่านี่ไงแม่ก็รักแล้วก็ให้ความห่วงใยแล้วก็ซื้อของที่ชอบมาให้ส่วนคุณน้องมาตะกายเราบอกไม่ได้อันนี้ของบังนะลูกแต่แม่เนี่ยเตรียมของชิ้นนี้มาให้หนู นี่คือวิธีการที่จะให้คุณพี่รู้สึกว่าการถูกแย่งมาเป็นการถูกแบ่งแล้วก็ยอมเสียสละได้ง่ายขึ้นแล้วทุกครั้งเมื่อคุณพี่แบ่งของให้น้องคุณแม่จะต้องให้ความรักแล้วก็ชื่นชมต้องรักก่อนนะคะให้ความรักแบบไหนก็คือโอบกอด แล้วก็ชื่นชมพูดบอกว่าแม่รักหนูมากเลยนะแล้วหนูก็เป็นคนใจดีที่แบ่งของให้น้องเนื่องจากหนูมีส่วนหนึ่งแล้วหนูก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งให้น้องแต่เราไม่ได้บอกว่าบังให้ทั้งหมดเลยแต่ของชิ้นนั้นถ้าแบ่งไม่ได้ทำอย่างไรก็ต้องให้สิทธิ์ของบังเขาว่าน้องเอาไม่ได้นะลูกแล้วแม่ก็ไปหาสิ่งอื่นๆที่คุณน้องสนใจมาดูกันใหม่เนี่ยน้องก็มาดูอันนี้แล้วก็ทำให้คุณน้องรู้สึกได้ว่านี่ไงฉันก็มีทางเลือกแล้วก็การเรียนรู้ทางอารมณ์แบบนี้ก็จะมีไปเรื่อยๆดังนั้นคุณแม่เองหนึ่งเรียนรู้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้นะคะว่าตอนนี้เราเหนื่อยมากหรือเปล่าถ้าเราเหนื่อยมากเราก็ต้องขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยให้เรามีความอดทนด้วยอีหม่านด้วยตักวาในความเหนื่อยที่เข้ามาเนี่ย คุณแม่ทำงานคุณพ่อทำงานแล้วก็ต้องมีคุณลูกสองคนที่ต้องดูแลดังนั้นเป็นความเหนื่อยพอเหนื่อยปั๊บมันทำให้เรามีความอดทนสั้นแล้วเราก็จะถ่ายทอดความรู้สึกแบบนี้ไปถึงลูกเพราะนั้นเราก็ต้องฝึกความอดทนแล้วเราจะบอกความรู้สึกแบบนี้ให้กับลูกได้ว่าถ้าเราอดทนแล้วเราจะประสบความสำเร็จอย่างไรแต่วิธีพูดกับเด็กอนุบาลพูดง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะนะ แม่ขอชื่นชมหนูนะลูกนะหนูอยากได้ของทั้งหมดแต่หนูใจดีมากหนูแบ่งให้น้องส่วนหนึ่งเพราะนั้นเราจะใช้คำว่าส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้ให้ทั้งหมดนะคะตามที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดไว้นะเวลาที่เราจะจ่ายซะกาตจะซอดะกอหรือบริจาคอะไรก็ตามต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เราเก็บไว้ใช้กับครอบครัวเก็บไว้ทำทุนและอีกส่วนหนึ่งเราก็บริจาคกับคนที่เอ่ยปากขอและเก็บเอาไว้สำหรับคนที่ยังไม่เอ่ยปากขอนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ไปด้วยกันหรือว่าวันหนึ่งคุณแม่พาคุณลูกไปงานการกุศลคุณแม่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราทำบุญกันนะลูกนะ น้องนาดีมอ้าวเอาเงินให้เพื่อนกำพร้า แล้วก็เอาเงินไปซื้อขนมเพื่อที่จะแบ่งให้กับเพื่อนบ้างนี่คือการเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งปันแล้วก็เป็นพื้นฐานของความศรัทธาที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้รักในการให้ในการบริจาคตามที่อัลเลาะห์กำหนดก็คือไม่ได้ให้ทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้หวงจนเอามือมารัดไว้ที่คอไม่ให้ใครเลยเนอะอันนั้นคือขี้เหนียวมากไม่ให้ใครหรือให้หมดก็ไม่ได้อัลเลาะห์กำหนดเอาไว้ชัดเจนสรุปแล้วในเรื่องของการที่จะให้พี่เนี่ยไม่แย่งของน้อง แม่ต้องให้เกียรติกับพี่เนื่องจากพี่เนี่ยได้รับการยอมรับมาก่อนว่าพี่เป็นพี่ แล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาก็กำหนดชัดเจนนะคะผู้ชายคนโตที่จะเป็นวาริสเป็นผู้นำของบ้านที่จะต้องมาดูแลเราก็คงจะต้อง ปูพื้นฐานบุคลิกภาพตรงนี้ว่าลูกเป็นผู้นำลูกมีความเข้มแข็งลูกสามารถจัดสรรปันส่วนได้แล้วก็ลูกสามารถที่จะทำสิ่งดีๆได้นี่คือสิ่งที่เราสามารถสอนกับเด็กอนุบาลจากสิ่งที่เราให้ให้จากสิ่งที่เขาชอบแม่ก็เรียนรู้จากลูกชอบอะไรบ้างแล้วก็แม่ให้เวลาดีๆนั่นก็คือเวลาที่เรามีความสุขไม่เหนื่อยมากถ้าเหนื่อยมากคุณแม่ก็ต้องพูดน้อยๆแล้วอยู่สั้นๆให้ใครเข้ามาช่วยแบ่งเวลาตรงนี้ไปบ้างก็คือช่วยดูแลคุณลูกก็สิ่งที่เราทำกันมาด้วยความเหนื่อยยากสี่ปีของน้องนาดีมที่โตมาดิฉันมีความเชื่อนะคะว่าคุณแม่เนี่ยมีความสามารถในการที่จะอดทนเลี้ยงดูน้องนาดีมกับน้องสาวอีกหนึ่งคนที่จะโตตามกันมาแล้วเด็กวัยอนุบาลเป็นวัยที่กำลังแสวงหาความเป็นตัวตนของเขาเขาบอกเราได้ว่าอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบแล้วเขาก็จะเดินไปดูสังคมว่าสังคมเขาทำอะไรบ้างเขาก็จะเรียนรู้และเลียนแบบแล้วทำตามแต่แบบอย่างของพ่อกับแม่นั้นสำคัญกว่าตามที่ท่านอุซุลได้บอกเอาไว้เนี่ยว่าลูกเราเกิดมาเหมือนผ้าขาวลักษณะนิสัยเราพ่อกับแม่เป็นผู้ปฏิบัติให้กับเขาก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาตอบแทนความดีงามให้กับสองครอบครัวให้ได้รับความดีงามแล้วก็มีลูกที่เป็นเบาที่ดีของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วก็ดูแลศาสนาให้กับพระองค์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์